สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ที่ประชุมคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าค่ะ มีการประชุมหารือเพื่อเร่งขับเคลื่อนอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าเพิ่มอีก 12 เมืองนะคะ เพื่อเป็นการรักษาอัตลักษณ์และบริบทของเมืองเก่าให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรมค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ กับคุณพิรุณ ไสยสิทธิ์พานิชค่ะ ท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตอนนี้ท่านเลขาอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ โครงการนี้ค่ะ มีชื่อว่าการเร่งอนุรักษ์พัฒนา 12 เมืองเก่าเพิ่มเติม แปลว่าน่าจะต้องมีโครงการก่อนหน้านี้แน่เลย เรียนถามท่านเลขานะคะ เป็นการปูพื้นความเป็นมาให้คุณฟังเข้าใจพร้อมๆกันไปเลยว่า จุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์เมืองเก่าเป็นมาอย่างไร แล้วก็การเร่งอนุรักษ์พัฒนาอีก 12 เมืองเก่าเพิ่มเติมเนี่ยเป็นมายังไงคะ
ครับก็ต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าเราต้องเข้าใจคำว่าเมืองเก่าก่อนนะครับเมืองเก่าก็คือมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดนะครับแล้วก็บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศเรานะครับซึ่งสืบต่อกันมาฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสะท้อนในเรื่องความภาคภูมิใจนั้นแน่นอนที่สุดละของคนในชาติแล้วก็ต้องเก็บรักษาเพื่อส่งต่อให้กับคนไทยในรุ่นต่อไปนะครับได้ชื่นชมแล้วก็เข้าใจความเป็นมาของเราแต่อีกประเด็นที่สำคัญก็คือเป็นต้นทุนทางทรัพยากรนะครับที่สามารถไปต่อยอดในการพัฒนาธุรกิจนะครับทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็สามารถสร้างรายได้สร้างการอนุรักษ์ที่มีนวัตกรรมต่างๆได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งั้นถ้าเราดูเมืองเก่าเนี่ยเรามีทั้งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับที่อยู่ในกทมแล้วก็เมืองเก่าต่างๆที่ได้มีการประกาศไว้แล้วโดยตรงนี้เนี่ยเราได้ออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่ให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการอนุรักษ์แล้วก็พัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่านะครับซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีที่รับมอบหมายซึ่งก็เป็นท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับเป็นประธานกรรมการนะครับแล้วก็มีสผ.ครับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสำนักงานเลขานุการนะครับซึ่งได้มีการประกาศเขตพื้นที่เมืองเก่านะครับที่ดูแลเรื่องการอนุรักษ์การใช้ประโยชน์ต่างๆการพัฒนาต่างๆในพื้นที่เนี่ยที่มีขอบเขตชัดเจนเนี่ย36 เมือง
ค่ะ
35 จังหวัดนะครับทีนี้พอเรามี36 เมือง35 จังหวัดเนี่ยก็จะต้องมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับซึ่งก็จะมี12 เมืองเก่านี่แหละนะครับที่ยัง ต้องดำเนินการเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ผมเรียนเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ
ค่ะโอ้ตอนนี้ทำให้อยากรู้แล้วว่าเมืองเดิมที่เริ่มพัฒนามีอะไรบ้างและ 12 เมืองใหม่ที่ต้องมาพัฒนาเพิ่มเติมมีอะไรบ้างอยากให้ท่านเล่าให้ฟังค่ะ
ครับก็ขออนุญาตตรงนี้นะครับว่าที่ผมได้กล่าวไว้แล้วว่ามี36 เมือง35 จังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ก็แต่ละเมืองเนี่ยนะครับเมื่อเราประกาศเขตเมืองเก่าเนี่ยก็จะมีบริเวณของเมืองนะครับแล้วก็เมืองต่างๆที่เราประกาศเนี่ยต้องมีความพิเศษนะครับในเรื่องของเอกลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นความมีลักษณะจำเพาะของสมัยในประวัติศาสตร์ของไทยนะฮะหรือแม้กระทั่งคุณค่าทางศิลปะโบราณคดีหรือประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับก็ตามมันก็จะมี ความชัดเจนในเรื่องของขอบเขตนะครับซึ่งก็จะมีทั้งกรรมการอนุรักษ์พัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าแล้วก็รวมถึงอนุกรรมการกลั่นกรองพื้นที่ต่างๆนะครับบนหลักฐานตามหลักวิชาการนะครับโดยจะต้องนะครับผมเน้นว่าการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่นั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคราชการนะครับภาค
ค่ะ
NGO ภาคท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็ต้องร่วมกันด้วยนะครับทั้งความต้องการท้องถิ่นและก็หลักวิชาการควบคู่กันนะครับในการประกาศ36เมือง35จังหวัดนะครับแบ่งเป็นภาคนะครับมีภาคเหนือ11เมืองนะครับไม่เช่นน่านเชียงใหม่ลำพูนลำปางต่างๆภาคกลางนะครับมี5เมืองลพบุรีเพชรบุรีสุพรรณบุรีต่างๆนะครับตะวันออกมี4เมืองนะครับจันทบุรีระยองกาญจนบุรีฉะเชิงเทราตะวันออกเฉียงเหนือมี7เมืองและใต้มี9เมืองด้วยกันทีนี้ในเมืองทั้งหลายเนี่ยที่เรามีเนี่ยนะครับก็12เมืองเนี่ยก็ยังขาดอยู่ที่เรียกว่าประกาศเขตพื้นที่เมืองเก่าไปเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีแผนแม่บทและผังแม่บทในการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าอันนี้ก็เลยจะเป็นที่มาว่า12เมืองที่ต้องเร่งอันนี้คือเร่งเพราะว่ามันยังไม่มีแผนและผังการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าครับ
ค่ะ อืม ค่ะคือด้วยตัวสถานที่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วมีการกำหนดจุดอยู่แล้ว36เมือง35จังหวัดใช่ไหมคะแต่คำว่าเพิ่มเติมเหมือนเป็นการเพิ่มแผนปฏิบัติให้ชัดเจนว่าจะต้องลงมือทำอะไรอย่างไรบ้าง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อาค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะมีแผนแม่บทหรือผังแม่บทการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าได้เนี่ยมันก็ต้องมีการทำงานนะครับที่ได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่ารายเมืองนะครับใน36เมือง35จังหวัดเนี่ยนะครับก็จะมีอนุกรรมการชุดนี้ขึ้นมานะครับซึ่งจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานมีหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสำนักโยธาธิการจังหวัดธนารักษ์พื้นที่สำนักศิลปากรสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหรือแม้กระทั่งสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับเป็นอนุกรรมการมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเป็นอนุกรรมการแล้วก็มีภาคประชาสังคมภาคประชาชนนะครับเข้าเป็นอนุกรรมการด้วยซึ่งอนุกรรมการชุดนี้ก็จะมีหน้าที่ในการที่จะจัดทำนะครับตัวแผนปฏิบัติการนี่แหละหรือที่เรียกว่าแผนแม่บทนะครับแล้วก็ผังแม่บทการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าซึ่งมันจะเป็นตัวกำหนดกรอบทิศทางนะครับแนวทางในการที่จะพัฒนาเมืองเก่านะครับซึ่งต้องดูควบคู่กันนะครับเรื่องการอนุรักษ์ให้คงอยู่ให้อยู่ในสภาพที่ดีนะครับแล้วก็การพัฒนาสิ่งต่างๆเข้ามาในบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องกลมกลืนนะครับแล้วก็สร้างเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
added value สร้างคุณค่าภาพรวมร่วมกับความเป็นเมืองเก่าด้วยนะครับ
ค่ะก่อนที่เราจะไปดูว่าแผนนะคะที่จะถูกกำหนดกรอบทิศทางในการพัฒนาอนุรักษ์ต่างๆมีอะไรบ้างอยากเรียนถามท่านเลขาถึงการพิจารณาเมืองเก่าที่เข้าสู่การอนุรักษ์ตรงนี้ต้องผ่านการพิจารณาอะไรยังไงบ้างต้องดูอะไรบ้างเหรอคะ
จริงๆก็ต้องในเรื่องของการจะดูว่าพื้นที่ใดเนี่ยต้องมีการอนุรักษ์บ้างนะครับก็คงต้องดูเรื่องของคุณค่าอัตลักษณ์ของความเป็นเมืองก่อนว่ามันมีความสำคัญหรือเปล่าจริงๆมันมีภาษาอังกฤษเรียกว่า statement of significance หรือ SOS นะฮะ SOS นี่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องของความคงคุณค่าในความเก่าความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับของมรดกต่างๆที่สืบทอดผ่านกันมาตามรุ่นสู่รุ่นนะครับมีองค์ประกอบหลายอย่างผมยกตัวอย่างเช่นละกันมีโบราณสถานไหมมีวัดวังกำแพงเมืองคูเมืองประตูเมืองอาคารเก่านะครับย่านเก่าชุมชนเก่าภูมิทัศน์เมืองแหล่งธรรมชาติต่างๆเนี่ยก็เราเห็นในหลายพื้นที่นะครับอย่างเช่นเชียงใหม่เราก็เห็นคูเมืองกำแพงเมืองใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หลายพื้นที่พวกนี้ก็จะมีองค์ประกอบต่างๆหรือแม้กระทั่งในกรุงเทพมหานครเองเราก็จะมีพื้นที่กรุงรัตนโกสินทร์เกาะกรุงต่างๆพวกนี้เราก็จะเห็นสิ่งปลูกสร้างนะครับที่เป็นคงคุณค่าความงามแล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นมาต่างๆของประเทศชาติเราด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ลักษณะของการที่จะดูว่าพื้นที่ใดเนี่ยมีความเหมาะสมนะครับที่จะประกาศเป็นพื้นที่ในเรื่องของการอนุรักษ์เมืองเก่าต่างๆนะครับ
ค่ะ24เมืองที่ดำเนินการไปแล้วและ12เมืองที่เร่งด่วนในครั้งนี้มีอะไรบ้างท่านเลขาพอเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ครับจริงๆ ในส่วน12 เมืองที่ยังขาดก็จะมีกำแพงเพชรเพชรบุรีตะกั่วป่าแม่ฮ่องสอนกาญจนบุรียะลานราธิวาสพิษณุโลกร้อยเอ็ดอุทัยธานีตรังแล้วก็ฉะเชิงเทราทีนี้
ค่ะ อืม
12 เมืองเนี่ยที่ยังขาดนะครับจาก36เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบในแนวทางการอนุรักษ์พัฒนาเมืองเก่าหลังจากเราประกาศเมืองเก่าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
หลักๆก็จะมีแนวทางทั่วไปนะครับว่าจะมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในการประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์แล้วก็การส่งเสริมกิจกรรมแล้วก็วิถีชีวิตท้องถิ่นนะครับในพื้นที่เมืองเก่าอย่างไรบ้างนะครับตามขอบเขตที่เราได้ประกาศไว้นะครับกับส่วนที่2เนี่ยเป็นแนวทางสำหรับเขตพื้นที่หลักเลยว่าเราต้องดูเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดินนะเราต้องดูเรื่องของการสร้างอาคารการปรับปรุงภูมิทัศน์สภาพแวดล้อมนะระบบการจราจรคมนาคมขนส่งจะพัฒนาขึ้นมานะครับจะต้องมีการบริหารจัดการรูปแบบต่างๆมันกลมกลืนกับความเป็นเมืองเก่า
ค่ะ ค่ะ
ทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์แล้วก็การใช้ประโยชน์ใช้สอยอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับซึ่งที่ผมเรียนไปแล้วว่าอนุกรรมการรักษ์พัฒนาเมืองเก่ารายเมืองเนี่ยก็จะเป็นกลไกบริหารจัดการเมืองเก่าในระดับจังหวัดเพราะเราต้องฟังคนในพื้นที่ว่าอนุรักษ์พื้นที่แล้วจะใช้ประโยชน์พื้นที่อย่างไรนะครับที่ยังคงความอนุรักษ์ในความเป็นอัตลักษณ์คุณค่าต่างๆที่จะส่งต่อไปรุ่นต่อไปแต่ขณะเดียวกันก็ต้องสร้างมูลค่านะครับสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการบริหารจัดการนะครับและเนี่ยก็จะมีหลักๆคือหลังจากประกาศเขตพื้นที่เมืองเก่าแล้วก็ต้องจัดทำแผนปฏิบัติการนะครับในเรื่องการอนุรักษ์พัฒนาพื้นที่เมืองเก่าโดยจะต้องมีส่วนร่วมของประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีมติครม.นะครับที่กำหนดไว้ว่าต้องมีการควบคุมนะการก่อสร้างอาคารของภาครัฐบาลรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐอย่างอื่นเนี่ยในบริเวณที่เป็นเมืองเก่านะครับหรือที่ได้ประกาศเขตเมืองเก่าไปแล้วเนี่ยต้องมีการควบคุมให้เหมาะสม
อืม
นะครับแล้วก็จังหวัดเนี่ยก็ต้องทำประกาศจังหวัดนะครับเพื่อดูแลในเรื่องของอาคารของภาครัฐต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรูปแบบแนวทางในการที่จะขับเคลื่อนหลังจากการประกาศเขตพื้นที่เมืองเก่าแล้วนะครับ
กำหนดกรอบระยะเวลาดำเนินการไว้ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยตามขั้นตอนเนี่ยนะครับมันจะไปใช้เวลามากก็คือตรงลงไปสำรวจพื้นที่ต่างๆของความเป็นเมืองเก่านะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีความต้องการอยู่แล้วในการที่จะเก็บรักษาและอนุรักษ์นะครับในเรื่องของความเป็นเมืองเก่าไว้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคมากและอย่าง36เมืองเนี่ยมันผ่านขั้นตอนพวกนั้นมาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือผ่านกระบวนการต่างๆมาเรียบร้อย24เมืองเนี่ยมีแผนแม่บทการ อนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่ามีผังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับงั้นเราก็สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องการขับเคลื่อนต่างๆไปได้แล้วนะครับส่วน12เมืองเก่าที่บอกว่ายังไม่มีแผนและผังแม่บทเนี่ยก็เฉพาะเรื่องของการที่จะหางบประมาณนะครับจัดสรรงบประมาณมาให้กับ12เมืองเนี่ยในการจัดทำแผนและผังเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องไปผ่านกระบวนการครม.อะไรแล้วนะครับก็ให้ในการที่จะหางบประมาณไม่ว่าจะเป็นงบประมาณจากจังหวัดเองนะครับหรืองบประมาณที่ได้รับจัดสรรจากสำนักงบประมาณนะครับผ่านมาที่สผ.เพื่อกระจายให้จังหวัดต่างๆเนี่ยไปใช้ในการจัดทำผังและแผนแม่บทนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเร่งขับเคลื่อนเพราะว่าต้องเรียนอย่างนี้ว่าทำไมผังและแผนแม่บทเนี่ยมีความสำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าผังและแผนแม่บทมันเป็นเครื่องมือที่จะกำหนดว่าแนวทางในการพัฒนาพื้นที่เมืองเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรสมมติเราต้องการสร้างสะพานสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมามันจะเหมาะสมกับพื้นที่ไหมนะครับแล้ววิธีการขั้นตอนต่างๆที่จะต้องผ่านกระบวนการเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับมันก็เลยเป็นผังและแผนแม่บทเนี่ยที่เอาไว้กำหนดกรอบทิศทางได้แต่ถ้าไม่มีปั๊บเนี่ยเวลาที่จะสร้างอะไรขึ้นมาทีก็ไม่มีตัวชี้นำแล้วสร้างอาคารแบบนี้มันจะขัดกับคุณค่านะครับความเป็นเมืองเก่าหรือไม่อะไรต่างๆพวกนี้มันก็เลยมีความสำคัญที่ต้องเร่งนะครับว่าอีก12เมืองเนี่ยต้องทำให้เขาสามารถที่จะมีผังและแผนแม่บทได้นะครับ
ค่ะ การที่จะได้รับคัดเลือกเป็นเมืองเก่าที่คงเป็นอัตลักษณ์เนี่ย 1 คือโครงสร้างเดิมพื้นที่เดิมของเขา 2 คือความเข้มแข็งแข็งแรงของคนในชุมชน ดูจากชื่อ
ใช่ครับ
12 เมืองที่เมื่อกี้ท่านเลขาเล่าให้ฟังไป อย่างพิษณุโลก อุทัยธานี ฉะเชิงเทรานี่เมืองไหว้พระเลยนะคะท่าน
ใช่ถูกต้องครับจริงผมเป็นคนอุทัยธานีนะครับ
โอ
ก็จะคุ้นเคยกับอุทัยมากเป็นพิเศษนะครับ
้ ค่ะ
ครับผม
ตรงเนี้ยเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าโครงการที่จะทำขึ้นมาได้ สมมุติเป็นของจังหวัดอุทัยธานีก็ได้นี่มันจะเกิดโครงการอะไรขึ้นบ้างคะ
ก็จริงๆในเรื่องของการพัฒนาในตัวเมืองเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างก่อนปกติเวลาที่เราขับเคลื่อนมาตรการเรื่องการควบคุมเมืองเก่าเนี่ยมันออกมาได้หลายรูปแบบนะครับเช่นเทศบาลเนี่ยไปออกเทศบัญญัตินะครับเช่นเชียงใหม่สงขลาหรือแม้กระทั่งตากเนี่ยเขาออกมาเรียบร้อยแล้วว่าไอ้การก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างการดัดแปลงอาคารถ้ามันเก่าอยู่แล้วเราไปดัดแปลงไปรื้อทิ้งหมดอัตลักษณ์เนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาถูกไหมฮะแล้วเนี่ยไอ้การที่มีเทศบัญญัติเข้ามาควบคุมอันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งส่วนการประกาศจังหวัดที่จังหวัดออกประกาศออกมาว่าควบคุมการก่อสร้างอาคารนะของรัฐนะหรืออาคารที่รัฐให้สัมปทานกับเอกชนนะต่างๆพวกนี้มันก็จะช่วยควบคุมนะครับการก่อสร้างการรื้อทิ้งอาคารเก่าต่างๆซึ่งกระทบกับความเป็นอัตลักษณ์ของเมืองเนี่ยอันนี้สำคัญสมมุติอุทัยธานีเนี่ยถ้าเราดูในอำเภอเมือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุทัยธานีจะเห็นรูปแบบของสิ่งปลูกสร้างใช่ไหมครับอาคารบ้านเรือนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเก่าตามสมัยที่ผ่านมาปรากฏว่าถ้าเราบอกว่ารื้อหมดเลยแล้วสร้างเป็นตึกแถวสมัยใหม่หมดเลยอัตลักษณ์ของความเป็นเมืองเก่ามันก็จะหายไป
หายไป
นะครับหรือถ้าเราบอกว่าจะไปสร้างอาคาร ราชการขึ้นมาแล้วดีไซน์เป็นรูปแบบ modern นะครับผิดแปลกไปจากความกลมกลืนกับความเป็นเมืองเลยอันนี้มันทำให้รูปแบบของการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยของอาคารต่างๆมันก็สูญเสียไปนี่เป็นการยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีผังแผนแม่บทเนี่ยพื้นที่เขาก็จะรู้ว่าถ้าเราต้องการสร้างระบบสาธารณูปโภคหรือสิ่งปลูกสร้างหรือแม้แต่ กระทั่งอาคารอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องดูอะไรบ้างนะดูรูปแบบให้กลมกลืนดูสีนะดูการใช้ประโยชน์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเพื่อให้มันสอดคล้องกับบริบทของความเป็นเมืองเก่าด้วยนะครับ
ค่ะ การกำกับตรงนี้ค่ะจะคงอยู่ตลอดไปไหมคะว่าจะต้องคงความเป็นเมืองเก่าไว้จะต้องสร้างให้มีรูปแบบเดิมมีกลิ่นอายเดิมอยู่หรือว่าพอสร้างมีระยะเวลา1ปี2ปีก็โครงการถือว่าเสร็จแล้ว
เนื่องจากว่าในมาตรการกำกับดูแลต่างๆมันตั้งต้นมาจากตัว มติครม.นะครับตราบใดที่มติครม.ยังคงอยู่เนี่ยมันก็ยังหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยก็ยังต้องดำเนินการขับเคลื่อนอยู่นะครับแล้วก็กลไกที่ผ่านคณะกรรมการแห่งชาติเนี่ยนะครับคณะกรรมการกรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าเนี่ยนะครับที่อยู่ภายใต้ระเบียบสำนักนายกเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนกันถ้าเราไม่แก้นะครับแล้วก็เราไปตั้งอนุกรรมการอนุจังหวัดรายเมืองไว้เนี่ยก็ยังคงอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นกลไกขับเคลื่อนเนี่ยมัน
ค่ะ อ๋อ
in place อยู่แล้วมันอยู่แล้วมันก็ขับเคลื่อนต่อเนื่องแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไอ้แผนผังและแผนแม่บทในการขับเคลื่อนมาตรการเนี่ยมันต้องต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกว่า24เมืองเนี่ยเขามีแล้วนะครับมาตรการต่างๆเริ่มออกมาแล้วนะครับมีความชัดเจนมากขึ้นเทศบัญญัติประกาศจังหวัดนะครับแต่12เมืองเนี่ยมันยังไม่มีผังและแผนแม่บทดังนั้นการพัฒนาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับบางทีเรากลัวว่าพัฒนาไปแล้วนะครับลงทุนไปแล้วพัฒนาไปแล้วจะไปบอกเขาว่าเฮ้ยมันไม่แมทชิ่งมันไม่สอดคล้องกับความเป็นอัตลักษณ์เมืองเก่ามันก็เกิดความสูญเสียในหลายฝ่ายนะอันนี้มันก็มีปัญหาเหมือนกันแต่ถ้าเราเร่งให้12เมืองเนี่ยมีผังแผนแม่บทเนี่ยการพัฒนาเนี่ยมันก็จะมีทิศทางที่ชัดเจนนะครับอันนี้ก็มีประโยชน์หลายด้านนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นอกเหนือจากงานก่อสร้างอุทัยธานีนี่นึกไปถึงขนมปังสังขยาด้วยนะคะท่าน <chuckles> แล้วก็เห็นมีเพชรบุรีซึ่งก็นึกถึงขนมอีกหลายอย่างทีเดียวอันนี้เราดูไปถึงเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของขนมอาหารอะไรด้วยไหมคะ
อร่อยมากครับ ใช่ครับ จริงๆความเป็นเมืองเก่าเนี่ยมันมีบริบทที่มันสอดประสานกันหลายเรื่องนะครับสิ่งปลูกสร้างเองก็เป็นส่วนหนึ่งวัฒนธรรมการดำรงชีวิตนะครับแม้แต่อาหารต่างๆที่เป็นอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของท้องถิ่นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการให้เมืองเก่ามันคงอยู่เนี่ยเราคงไปบอกคนที่เป็นเจ้าของเมืองเก่าสมมุติว่า36เมือง35จังหวัดเนี่ยบอกให้เขาว่าคุณต้องอนุรักษ์นะคุณต้องส่งต่อให้ลูกหลานในอนาคตนะแต่ขณะที่ความเป็นเมืองเก่าเนี่ยคุณค่ามันให้คนสำหรับคน76ล้านคนที่เป็นคนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องทำให้บริบททุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมอาหารความเป็นเมืองความสวยงามสามารถที่จะรวมกันแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับคนในพื้นที่ได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ถามมาเนี่ยว่าอาหารเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะดึงให้คนเข้าไปชื่นชมแล้วก็ไปเยี่ยมชมเมืองเก่านะครับ
ค่ะสำหรับ24เมืองเก่าที่เข้าสู่การอนุรักษ์ไปแล้วเนี่ยมีความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็ใน การทำงานเนี่ยนะครับถ้าไล่เป็นระดับเนี่ยระดับผมไล่เป็น5ระดับแล้วกัน
ค่ะ
ระดับ1เนี่ยนะครับเขตเมืองเก่าเนี่ยชัดเจนละ36เมืองประกาศครม.เห็นชอบเรียบร้อยนะครับไประดับ2การแต่งตั้งอนุกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่ารายเมืองซึ่งเป็นกลไกสำคัญเนี่ย36เมืองก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอนุชุดนี้ผมบอกแล้วว่าจะไปดูเรื่องโครงการกิจกรรมที่จะทำในพื้นที่เมืองเก่าการควบคุมการก่อสร้างอาคารการขับเคลื่อนตามแผนแม่บทนะครับต่างๆพวกนี้นะครับก็เหลือแค่12เมืองที่ยังไม่มีแผนปฏิบัติการนะครับในระดับที่3นะครับต้องจัดทำแผนปฏิบัติการด้านอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าหรือที่เรียกว่าแผนและผังแม่บทเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนชื่อเพราะมันมีเรื่องการเรียกชื่อแผนเนี่ยแต่จริงๆมันคือแผนและผังแม่บทการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า24เมืองมีไปแล้ว12เมืองขาดอยู่นี่ผมบอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนไประดับที่4เนี่ยคือขับเคลื่อนตามแนวทางการอนุรักษ์พัฒนาเมืองเก่าละอันนี้มี3เมืองที่ผมเรียนไปแล้วว่ามีที่ออกเทศบัญญัติเชียงใหม่สงขลานะครับเมืองตากเนี่ยอันนี้ก็จะมีความเข้มข้นละนะครับใน3เมืองนี้นะครับก็ถือว่าเข้มข้นกว่าคนอื่นใน24เมืองอันนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับแล้วก็ออกประกาศจังหวัดนะครับในเรื่องมาตรการควบคุมการก่อสร้างอาคารของรัฐบาลเนี่ย26เมืองเนี่ยนะครับออกไปแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการอีก10เมืองนะครับถึงแม้เขาจะไม่มีผังและแผนแม่บทใน12เมืองนะแต่ทุกคนเนี่ยเห็นตรงกันว่าการออกประกาศจังหวัดเนี่ยต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
26เมืองทำไปแล้วอีก10เมืองเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่นะครับนี่เป็นระดับที่4ส่วนระดับที่5เนี่ยก็คือการขับเคลื่อนตามแผนแม่บทแล้วก็ผังแม่บทละในส่วนของเมืองเก่า15เมืองนะครับอันนี้ก็จะมีการขับเคลื่อนนะครับเมืองเก่าน่านเชียงใหม่พิมายแพร่จันทบุรีปัตตานี เชียงรายบุรีรัมย์ตะกั่วป่าตากนครราชสีมาสกลนครสตูลสุรินทร์แล้วก็ระนองอันนี้เขากำลังขับเคลื่อนงานในส่วนนี้อยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเรียนว่า36เมืองมีระดับชั้นในการทำงานเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่
ค่ะ ต่างกันอยู่บ้าง
นะครับความก้าวหน้าแตกต่างกันอยู่บ้าง
ค่ะ
แต่ทุกเมืองมีการขับเคลื่อนแน่นอนครับอันนี้ในผมกราบเรียนในภาพรวมนะครับ
อืม ค่ะฟังดูเป็นการพัฒนาที่ดีคนในพื้นที่ก็น่าจะต้องภาคภูมิใจประเทศเราได้ชูอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ขึ้นมาด้วย ในมุมของภาพรวมเนี่ยคนไทยประเทศไทยจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการอนุรักษ์พัฒนาพื้นที่เมืองเก่าตรงนี้คะ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้เลยว่าเมืองเก่าที่ผมพูดถึงมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจะไปลิงก์ยึดโยงกับเป้าหมายของประเทศเนี่ยก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ชาติเรื่องการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีเป้าหมายในเรื่องการรักษานะครับสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและก็วัฒนธรรมนะครับให้คนรุ่นต่อไปได้ใช้อย่างยั่งยืนแล้วก็สมดุลทีนี้ความเป็นเมืองเก่าของเราเนี่ยผมต้องเรียนว่ามันมีความเป็น unique เนี่ยหรือความมีอัตลักษณ์ถ้ามันถูกทำลายไปแล้วเนี่ยพอสร้างใหม่มันก็ไม่ authentic มันก็ไม่ของแท้
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่าความสำคัญแล้วการรักษาอัตลักษณ์มันบ่งบอกได้หลายอย่างนะครับบ่งบอกการพัฒนาของประเทศชาติเราที่ผ่านมานะครับบ่งบอกในเรื่องของความเจริญในเรื่องของแนวความคิดนะครับของพื้นที่ต่างๆที่มีความแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้และศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับของเมืองนั้นๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่าเมืองเก่าในการอนุรักษ์นั้นไม่ใช่เป็นประโยชน์เฉพาะคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่อยู่ในเมืองเก่านั้นแต่มันเป็นประโยชน์กับคน 76 ล้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องช่วยกันมาสนับสนุนนะครับในเรื่องการท่องเที่ยวในเมืองเก่าเชิงอนุรักษ์นะครับสนับสนุนสินค้าของต่างๆของเมืองเก่าต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับในการที่จะทำให้เรารักษาสิ่งที่มีความสำคัญแล้วก็ไม่สามารถทดแทนได้นะครับไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ให้เหมือนเดิมเนี่ยให้มันสามารถคงอยู่ไปนะครับแล้วก็เป็นความภูมิใจอันที่หนึ่งละอันที่สองคือสามารถสร้างเศรษฐกิจสังคมนะครับที่ยั่งยืนบนการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับแล้วก็มูลค่าต่างๆนะครับของคนในพื้นที่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือเรื่องราวของการอนุรักษ์พัฒนาเมืองเก่านะคะเน้นความมีอัตลักษณ์แล้วก็บริบทของเมืองเก่าไว้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณพิรุณ ไสยสิทธิ์พานิชนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ฟังคะจากที่เราพูดคุยกับท่านเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะเรามีแผนพัฒนาเมืองเก่า36เมือง35จังหวัดค่ะโดย12เมืองที่กำลังเร่งพัฒนานะคะเป็นการพัฒนาผังและแผนเพื่อเป็นกรอบแนวทางในการพัฒนาให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งโครงการพัฒนาเมืองเก่านี้นะคะจะสร้างประโยชน์ทางด้านสังคมและเศรษฐกิจตลอดจนสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในพื้นที่อีกด้วยค่ะหมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วนะคะ